วิธีการดาวน์โหลด Pay in Slip เมื่อส่วนราชการต้องดำเนินการนำเงินส่งที่ธนาคารกรุงไทย ตามประเภทเงิน เช่น เงินรายได้แผ่นดิน เงินฝากคลัง หรือเบิกเกินส่งคืน จะมีเอกสารที่นำไปธนาคารกรุงไทย คือใบนำฝากเงินหรือ Pay in Slip และเงินสดหรือเช็คที่ต้องการนำส่งตามประเภทเงินดังกล่าว วิธีการดาวน์โหลด Pay in Slip มีดังนี้ เข้าเว็บไซต์ new gfmis thai gfmis go th เลือกแท็บเมนู Pay in หน้าจอจะปรากฏหัวข้อ ใบนำฝากเงินสำหรับส่วนราชการ ในวงเล็บ Pay in Slip จากนั้นให้ทำการติดตั้งโปรแกรมสำหรับอ่านบาร์โค้ดก่อน โดยคลิกเลือก โปรแกรม ไอ ดี Automation underscore C หนึ่งสองแปด Font Advantage จะปรากฏรูปไฟล์ของโปรแกรมในรูปของไฟล์ zip ให้คลิกเปิดไฟล์ zip ของโปรแกรม ไอ ดี Automation underscore C หนึ่งสองแปด Font Advantage จากนั้นติดตั้งโปรแกรมโดยคลิก Install จะปรากฏป๊อปอัพข้อความ ให้เลือกยอมรับเงื่อนไขแล้วกด Next หรือถัดไป จะปรากฏป๊อปอัพข้อความอีกครั้งให้เลือก Start ระบบจะทำการติดตั้ง ให้รอจนกว่าระบบจะติดตั้งได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นให้คลิกโอเค ก็จะได้โปรแกรม ไอ ดี Automation underscore C หนึ่งสองแปด Font Advantage สำหรับอ่านบาร์โค้ดของ Pay in Slip ให้พิมพ์รายชื่อส่วนราชการที่ต้องการค้นหา เช่น ต้องการค้นหาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ให้พิมพ์คำว่าร้อยเอ็ด หน้าจอจะปรากฏรายชื่อหน่วยงานที่ลงท้ายด้วยร้อยเอ็ด แล้วจากนั้นให้เลือกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด โดยคลิกที่ดาวน์โหลด จะปรากฏข้อมูลในรูปแบบ Excel ไฟล์ แล้วให้เปิดไฟล์ Excel นั้น จะได้ Pay in Slip ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดการใช้งานโดยให้คลิกที่ Enable Editing จะเป็น Pay in Slip ที่สมบูรณ์ คือแถบบาร์โค้ดยาวคลุมข้อมูลรหัสหน่วยงาน สามารถนำไประบุรายละเอียดในช่องต่างๆ เพื่อนำส่งธนาคารต่อไปได้ ตัวอย่างใบรับเงิน Deposit Receipt ให้ตรวจสอบข้อมูลเช่น ประเภทเงิน จำนวนเงินให้ถูกต้องก่อนออกจากธนาคาร กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด โทรศัพท์ ศูนย์สี่สาม ห้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดหก ศูนย์สี่สาม ห้าหนึ่งสาม หนึ่งแปดหก ต่อ สามศูนย์เก้า ถึง สามหนึ่งสาม